อย่างจะรอดแสนโสภาก็ไปจอบอยู่ที่หน้าห้องน้ำค่ะ
ครับ
อันนี้ไปไหม
ไม่ไป
ทำไมอ่ะ
เราเข้าห้องน้ำหญิง คอนเทนต์นี้แมสเวอร์
รออยู่นะ
ไปทำคอนเทนต์
จะไปดูไม่ใช่อะไรอย่าเป็นลุงเสื้อเขียวได้ปะ
ไม่เอา
เจผู้ภรรยาสาวสุดสวยของทางด้านเสยะเพชรเจริญโชคโพสต์เดือดไปเล่นไก่ทีไรไม่เคยได้เงินทั้งไก่เจ้าทั้งไก่ชนะทั้งไก่แพ้เงินไปใส่
อ้าว
บุคคลนิรนามได้ฟาดลูกเจ้าคลังแสงไปเพียบ มีเฟซแปลกๆ รูปโปรไฟล์ไม่มีตัวตน แต่ปิดลูกคลังแสงไป 20 คู่ ซุ้มไหนเนาะดีนะ มีที่อยู่พอรู้จังหวัด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเรารายการบันเทิง
บันเทิง
บันเทิง
หน้า
หน้าซุ้
หน้า
ซุ้มและอยู่กับพวกเราสามสาววิปริตสวัสดีครับ
ม
ไก่ชนเล็กซับครับ
สวัสดีค่ะ อัปสราไก่ชนค่ะ
สวัสดีค่ะอาหมวยชนไก่ค่ะ
ครับและ EP นี้นะฮะเราก็รวบรวมข่าวสารวงการบันเทิงไก่ชนนะฮะมาให้พี่ๆได้ดูกันมากมายเลย จะมีข่าวตลกโปกฮาหรือยังไงนะฮะไปติดตามกันได้เลยใน EP นี้จ้าก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะฮะผลิตภัณฑ์คุณม็อบครับ ขมิ้นแดงตาเพชรศิลาครับยาบำรุงไก่ด็อกเตอร์เซฟครับและสมุนไพรมหาชัยฟาร์มของพี่ขวัญนานาภาคนั่นเองครับ เปิดข่าวแรกเลยนะฮะด้วยสปอนเซอร์หลักของทางบ้านไก่ชนเลยนะครับคุณม็อบถูกแซวแรงนะฮะหลังจากที่ไปเสี่ยงโชคที่สนามนะครับก็แม่ค้ามองหน้าว่า49แน่ๆ
แล้วรู้ได้ไง จริงๆแล้วคุณหมอบอก47ค่ะ
47 ก็มีหัวใจนะฮะคุณม็อบนะครับก็ไปเสี่ยงโชคเหรอ ที่สนามไก่ชนนะฮะ47ก็มีหัวใจนะฮะ
40 ก็มีนะเดี๋ยวนี้
เออจริง
นี่เท่าไหร่คะอันนี้เท่าไหร่
นี่
ไม่
30
ไม่ใช่เป็นผู้หญิง
อ้าวมันเม็ด <laughs> ไปต่อที่ข่าวต่อไปเลยจ้ะ
หลังจากมีกระแสไวรัส
ไวรัล
หลังจากที่เป็นกระแสแรงอยู่นะตอนนี้นะคะไปกินซอย
ครับ
เอ
ที่หน้าห้องน้ำคนพิการค่ะ
อ
ก็บรรดาเซียนวงการไก่ชนก็ไม่น้อยหน้าค่ะก็อย่างจะรอดแสนโสภาก็ไปจอบอยู่ที่หน้าห้องน้ำค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ไปไหม
ไม่ไป
ทำไมอ่ะ
เราเข้าห้องน้ำหญิง
ไม่ใช่เราอยากรู้ว่าห้องน้ำมันตั้งกว้างอะทำไมต้องมาทำหน้าประตู
อ้าวก็ตรงนั้นมันเป็นสเปซมันมีสเปซมันกว้างเคยเข้าไหมบางทีอ่ะกูเคยเข้าแต่ว่าห้องน้ำมันเต็มแล้วก็บางทีห้องน้ำสาธารณะใช่ไหม
หรอ ไม่เคย เคยไปทำอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าห้องน้ำมันไม่สะอาดห้องน้ำสาธารณะแบบว่าเขาใช้ร่วมกันอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ไม่สะอาดแต่ว่าของคนพิการแต่ไม่ค่อยมีใครใช้เพราะว่าไม่ค่อยมีคนพิการรู้ไหมกูทำไง กูเดินขากระเพกเข้าไป <laughs> เอาก็แอบคนพิการไงเดินขากระเพกเข้าไปแล้วก็ออกมา
แล้วสรุปสองคนนั้นมีพิการไหมที่เข้าไปจุกันอะ
เขาก็พิการอยู่นะ
ไม่น่านะเขา
พิการอะไร
ขาเขาพาด
เฮ้ย ช่วยเขาล้มในห้องน้ำ
อ๋อ เขาเจ็บขานิดนึง
ภรรยาสุดสวยคอมเมนต์
ว่า
กูเปลี่ยนแพมเพิร์สลูกคือผมมาซอย
ทางจ่ารอดนะฮะก็โตว่ารอดูสถานการณ์แป๊บไปจอบรอที่หน้าห้องน้ำ
และตอนนี้คนไปเยอะมากเลยนะหน้าห้องน้ำ
ใช่เห็นคอนเทนต์เยอะมากเลยนะ
เขานี่ไงเขาไปดูหนังตะลุง
จริง โอ้ยหนังตะลุง
กลางแปลงเลย
<laughs> กับหน้าห้องน้ำเหรอ
แล้วคนทำคอนเทนต์เยอะมาก
จริงคอนเทนต์นี้ mass เวอร์
รออยู่นะ
ไปทำคอนเทนต์
จะไปดูไม่ใช่อะไรอย่าเป็นลุงเสื้อเขียวนะ
ลุงเสื้อเขียวอ่ะหมอจอดที่เป่งเลย โอเคก็รอติดตามตอนต่อไปนะฮะต่อไปอาหมวยนะครับก็จะไปทำการแสดงที่ไหน
ไม่ค่ะข้างหน้าเลย
open เกินอ่ะไปที่ข่าวต่อไปเลยจ้ะ
เจผู้ภรรยาสาวสุดสวยของทางด้านเสยะเพชรเจริญโชคโพสต์เดือดไปเล่นไก่ทีไรไม่เคยได้เงินทั้งไก่เจ้าทั้งไก่ชนะทั้งไก่แพ้เงินไปใส่
อ้าวยังไงครับ
ทางด้านเจผู้แม่บ้านเพชรเจริญโชคนะคะได้โพสต์นะคะว่ากูบ่เคยได้ยินผัวกูได้เงินจักเทือบ่ว่าไก่แพ้ชนะหรือไก่เจ้านะคะกูว่าสิบอกให้ออกจากวงการอยู่คนอื่นเขานะหอบเงินกลับบ้านแล้วเสียยะเอาเงินไปไหน
เงิน
นั่นน่ะสิ
มิหาจทราบได้
ไม่เราไปซื้อไก่ต่อยอดไงแล้วก็ทีมงานพวกแม่บ้านนะคะของทางศูนย์วงการไก่ชนก็แห่คอมเมนต์กันเยอะเลยแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เคยเห็น
หรือเปล่า เหมือนกันแต่ว่าเงินไปไหน
อาจจะได้มา 1M แต่ว่าไก่ก็ 3M 4M แล้วไงมันก็เพิ่มมูลค่า
อืม เข้าข้างวะเนี่ยเข้าข้างวะเนี่ย
เข้าท่าเข้าท่าอยู่
ไม่ได้เข้าข้างแต่หมายถึงไงอยากมีผัวเลี้ยงไก่ค่ะเอาไม่ใช่
เออ
<laughs>
เขาเรียกอะไรนะไก่สร้างคนคนสร้าง
คนสร้างไก่ไก่สร้างคนคนสร้างหนี้
คนสร้างนี่ คนเหี้ยเลย
แบบว่านี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง
ไม่มีหยอกๆนะครับหยอกๆหยอกๆหยอกๆอ่ะไปที่ข่าวต่อไปได้เลยครับ รันทุกวงการจริงๆฮะสำหรับซุ้มนี้ครับเป็นซุ้มดังระดับประเทศเบอร์ต้นๆอีกหนึ่งซุ้มเลยนะฮะสำหรับซุ้มของเตชินฟาร์มครับล่าสุดนะฮะก็เพิ่งไปคว้าแชมป์ไก่มาได้เนาะชื่อเจ้าอะไรนะ
เจ้าเพชรมังกรแชมป์ 8.8M ที่ไก่ทอง
ใช่ไปคว้าแชมป์กลับมาได้นะครับและล่าสุดนะฮะก็ไปคว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานนะฮะเป็นเรือหางยาวนะฮะ35 คนพายก็เลิศนะเก่งนะรันทุกวงการจริงๆครับสำหรับซุ้มนี้
ทั้งไก่ทั้งควายทั้งเรือแล้วก็
ใช่
นี่
มีอะไรอีก
เห็นว่าจะไปบั้ง
บั้งไฟ
ไฟ
บังไฟ
ปีหน้าลงบั้งไฟนะก็สุดจริงๆครับสำหรับซุ้มของเตชินฟาร์มครับพวกเราก็ขอแสดงความยินดีที่คว้าถ้วยพระราชทานมาได้ด้วยนะครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับของทางด้านเสียขาวสอสนั่นฟาร์มนะคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะได้ทำการแสดงที่สนามมหาลาภนะคะนำเจ้ายอดเพชรไปทำการแสดงค่ะ
ครับ ครับ
ได้รวบแชมป์ 15.4M นะคะแล้วก็ได้ย้ายค่ายณวันนั้นเลยค่ะ
ใช่ใช่
สู่เสี่ยมิงทอฝันฟาร์มด้วยค่าตัว 4.5M ค่ะก็ยินดีกับผู้ให้แล้วก็ยินดีกับผู้รับด้วยนะคะ
พ่อของเจ้ายอดเพชรตัวนี้นะครับบอกเลยว่าจ่ายลูกเก่งมากครับก็พ่อของเขาก็เจ้ายอดสนั่นเนาะ
อืม
จ่ายลูกเก่งมากนะครับก็ใครที่เป็น FC ของเจ้ายอดเพชรนะฮะไปติดตามได้ที่เสี่ยหมิงทอฝันฟาร์มได้เลยครับ
ปีนี้เป็นปีของสอสนั่นฟาร์มด้วยนะเพราะว่าเขาย้ายค่ายทั้งแม่ทั้งลูก
ใช่
อืม
หมดคอกเลี้ยง
สุดๆเลยนะคะกับเสี่ยขาวสอสนั่นฟาร์มนะคะก็ปีนี้เป็นปีของแกเลยนะคะ
ครับ ใช่เป็นปีของแกเลยนะเฮงเลยนะทุกอย่างเลยชนะไก่ขายลูกอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ ใช
ใช่
สุดๆเลยครับ
่
บุคคลนิรนามได้ฟาดลูกเจ้าคลังแสงไปเพียบ
ยังไงครับพี่
แล้วเสี่ยเนนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ค่ะมีเฟซแปลกๆรูปโปรไฟล์ไม่มีตัวตนแต่ปิดลูกคลังแสงไป20คู่ซุ้มไหนเนาะผมจะได้ตามถูกมาปิดแบบให้สงสัยอีกแล้วดีนะมีที่อยู่พอรู้จังหวัด
โอ้
แต่ก็อาจจะส่งไปอีกที่หนึ่ง
ก็ได้ใครจะรู้เนาะขนาด่เขามาซื้อไก่ยังไม่มีตัวตนเลยนะ
ใช ใช่
ใช่
แต่ปกติถ้ามาซื้อไก่เขาก็ใช้โปรไฟล์ตัวจริงอะไรอย่างงี้ป่ะปิดลูก20คู่นี่ไม่น้อยเลยนะ
ใช่ 20 คู่ก็40 ตัว
40 ตัวโอ้เยอะมากเลยนะสำหรับวันนี้นะ
โอ้ จ่ายลูกเก่งมากนะตัวคำแสงนี้
ใช่เจ้าคลังแสงนี่เรียกได้ว่าเป็น โอ้โหพ่อพันธุ์
ใช่
ระดับประเทศได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าไฟท์นั้นเท่าไหร่นะคลังแสง 44เนาะ
40 เออเออใช่ใช่
แต่ว่าเป็นที่ฮือฮาเลยไง
ก็เป็นไฟประวัติศาสตร์อีก ใช่เจ้าคลังแสงตัวนี้ตอนนั้นน่าจะเจอกับสไนเปอร์ปะ
ใช
ใช่
่
ชยัน
กับ
ก็ยินดีกับทางด้านเสี่ยเนชอโชคเจริญ98ฟาร์มด้วยนะคะแต่ว่าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ
อืม
อยากรู้เหมือนกันเด้อคอมเมนต์ให้ดูหน่อยเด้อ
แต่ว่าได้ยินมาแว่วๆนะ
ว่า
ไม่พูด
อ้าว
อ้าว
ให้คอมเมนต์เอาก็ขอแสดงความยินดีกับทางด้านเสี่ยเนชอโชคเจริญ98ฟาร์มด้วยนะคะ
ครับก็ได้จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับข่าวสารวงการบันเทิงนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับพวกเรา3คนก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะหากมีคำไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะฮะกับรายการบันเทิง
บันเทิง
บันเทิง
หน้า
หน้าศู
หน้าซุ้ม
ซุ้มแล้ววันนี้สวัสดีครับ
นย์ สวัสดีค่ะ